มาครับ Shopee Candy ด่าน 1592 นะครับ เพิ่มเสียงหน่อย 65 เทมเย็น 65 บล็อกใสกับ 40 ขนมปังนะครับ ให้มา 24 มูฟ จะรวดมา
ดีงาม
กงจักรหลากสีก็มา
เลิศอ่ะ
จะรวดมาอีก
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ เลิศอ่ะ ดีงาม
กงจักรหลากสีอีกลูกเนาะ
ยอด ดีงาม สุดๆไปเลยอ่ะ เหลือเชื่อ สุดๆไปเลยอ่ะ ยอด เลิศอ่ะ ดีงาม
ยาวไปนะครับมาอีกทีนะครับกระดานนี้ Shopee Candy ด่าน 1592 นะครับ รอบที่2
ดีงาม
กระตุ้นขนมปังกันหน่อย
ดีงาม เลิศอ่ะ สุดไปเลยอะ สุดไปเลยอะ เหลือเชื่อ เลิศอะ ดีงาม เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ
เหลืออีก8ขนมปังนะครับ เราจะผ่านด่านนี้ไปด้วยกันแล้ว 5ขนมปัง เรียบร้อยนะครับ3ดาวจัดไป ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ พยายามทำลาย กระแทกเครื่องปิ้งขนมปังไว้นะครับ ความยากน่าจะอยู่ที่การเก็บขนมปังด่านนี้